สวัสดีค่ะ พบกับพี่ LookTAe และช่อง LookTAe พาสนุก วันนี้พี่ LookTAe ก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ นั่นก็คือเกมทายภาพให้ตรงกับพยัญชนะไทย เกมนี้เป็น EP แรกของพี่ LookTAe นะคะ มีเกมด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ โดยพี่ LookTAe จะจับเวลา 7 วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ภาพใดตรงกับพยัญชนะจอจาน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 2 ภาพใดตรงกับพยัญชนะมอม้า เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 3 ภาพใดตรงกับพยัญชนะพอพาน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 4 ภาพใดตรงกับพยัญชนะรอเรือ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 5 ภาพใดตรงกับพยัญชนะขอไข่ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 6 ภาพใดตรงกับพยัญชนะสอเสือ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 7 ภาพใดตรงกับพยัญชนะกอไก่ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 8 ภาพใดตรงกับพยัญชนะปอปลา เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 9 ภาพใดตรงกับพยัญชนะงองู เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ข้อที่ 10 ภาพใดตรงกับพยัญชนะยอยักษ์ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ 10 ข้อสำหรับเกมทายภาพให้ตรงกับพยัญชนะไทย ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LooKTAe พาสนุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย